สวัสดีทุกคนนะครับบทนี้เป็นบทที่ 14 นะครับเป็นเรื่องของจำนองนะครับซึ่งเป็นเนื้อหา ในตอนสุดท้ายนะครับของข้อที่ 5 บทนี้เราจะพูดเฉพาะเรื่องจำนองล้วนๆนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่มาตรา 702 นะครับ เป็นบทนิยามนะครับลักษณะของจำนอง ตรงนี้ต้องท่องไปให้ได้นะครับเพราะว่า ถ้าออกเรื่องนี้นะครับคุณต้องประกอบมาตรา 702 ไปด้วย อันว่าจำนองนั้นนะครับคือสัญญาซึ่งบุคคลคนหนึ่งเรียกว่าผู้จำนองเอาทรัพย์สินตราไว้แก่บุคคลอีกคนหนึ่งเรียกว่าผู้รับจำนอง นะครับเป็นประกันการชำระหนี้โดยไม่ต้องส่งมอบทรัพย์สินให้แก่ผู้รับจำนอง หลักของการจำนองนะครับผู้จำนองนะครับอาจจะเป็นลูกหนี้ชั้นต้น หรือเป็นบุคคลที่ 3 ก็ได้นะครับก็คือลูกหนี้นะครับอาจจะเอาทรัพย์สินของตัวเองมาจำนองนะครับหรือเป็นบุคคลภายนอกซึ่งเป็นบุคคลที่3นะครับเอาทรัพย์สินมาจำนองนะครับก็คือเป็นการเอาทรัพย์สินตราไว้เป็นประกัน นะครับตรงนี้เป็น keyword นะครับที่ควรจะเขียนไปในกระดาษคำตอบซึ่งเวลาจำนองนะครับผู้จำนองเนี่ยไม่จำต้องส่งมอบทรัพย์สินที่จำนองโดยข้อพิจารณาที่เราควรจะรู้นะครับก็คือ ตามมาตรา 702 นะครับลักษณะจำนองเนี่ยให้นำบทบัญญัติของมาตรา 681 มาบังคับใช้ โดยอนุโลมตามควร นะครับซึ่งมาตรา 681 ที่เราเรียนกันไปแล้วนะครับมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ ในมาตรา 681 นะครับก็คือ หนี้ที่จำนองเป็นประกันจะต้องเป็นหนี้ที่สมบูรณ์เท่านั้นนะครับนำมาปรับใช้กับเรื่องจำนองด้วยนะครับอันที่2นะครับ หนี้ในอนาคตหรือหนี้ที่มีเงื่อนไขนะครับจะจำนองเป็นประกันไว้ก็ได้เหมือนกัน นะครับอันที่3นะครับหนี้ที่เกิดแต่สัญญาซึ่งลูกหนี้กระทำโดยสำคัญผิด หรือเป็นคนไร้ความสามารถนะครับก็คือคนไร้ความสามารถเอาทรัพย์สินมาจำนองนะครับต่อไปเรามาดูเรื่องสิทธิจำนองครอบเพียงใดนะครับ ก็จะมีอยู่3มาตราหลักๆที่ควรจะต้องรู้นะครับ มาตรา716นะครับ จำนองย่อมครอบทรัพย์สินซึ่งจำนองทุกสิ่งนะครับแต่บรรดาทรัพย์จำนองทุกสิ่งก็คือ แม้ว่าจะได้ชำระหนี้แล้วบางส่วนอันที่2นะครับมาตรา717ก็คือครอบครองจำนองทุกส่วนนะครับก็คือการจำนองนะครับจะครอบทรัพย์สินซึ่งจำนองทุกส่วนนะครับแม้ว่าทรัพย์สินซึ่งจำนองนะครับจะแบ่งออกเป็นหลายส่วนก็ตามนะครับเช่นที่ดินนะครับแบ่งออกเป็นหลายแปลงนะครับ การจำนองนะครับย่อมครอบไปถึงที่ดินทุกแปลงนะครับส่วนอันที่3นะครับมาตรา719ในมาตรา719นะครับการจำนองที่ดินไม่ครอบถึงเรือนโรงที่ปลูกสร้างภายหลัง วันที่จำนองนะครับก็คือ ภายหลังวันที่จำนองแล้วนะครับถ้ามีการปลูกสร้างเรือนโรงนะครับสิทธิในการบังคับจำนองนะครับจะไม่ครอบไปถึงเว้นแต่จะมีข้อความระบุไว้ในสัญญานะครับว่าให้ครอบไปถึงตรงนี้มีข้อยกเว้นนะครับถ้าคู่สัญญาตกลงกันไว้ต่อไปเรามาดูเรื่องสิทธิและหน้าที่ของคู่สัญญาจำนองหนี้บุคคลอื่นก็จะมีมาตรา 724 725 แล้วก็ 726 ในตัวบทของมาตรา 724 นะครับผู้จำนองใดได้จำนองทรัพย์สินของตนไว้เพื่อประกันหนี้อันบุคคลอื่นจะต้องชำระแล้วและเข้าชำระหนี้เสียเองนะครับแทนลูกหนี้เพื่อจะปัดป้องไม่ให้ต้องบังคับจำนองนะครับท่านว่าผู้จำนองนั้นชอบจะได้รับเงินใช้คืนจากลูกหนี้ตามจำนวนที่ตนได้ชำระไป ตรงนี้ก็เป็นหลักเหมือนไล่เบี้ยนะครับในเรื่องค้ำประกันนะครับก็คือผู้จำนองชำระหนี้แทนลูกหนี้ไปแล้วนะครับก็มีสิทธิ์จะได้รับใช้คืน ส่วนมาตรา 725 กับ 726 นะครับเป็นกรณีสิทธิระหว่างผู้จำนองด้วยกันนะครับซึ่งแยกเป็น2กรณีนะครับมาตรา 725 จะเป็นกรณีที่การจำนองไม่ได้ระบุลำดับการบังคับจำนองไว้นะครับจะบังคับจำนองยังไงนะครับในมาตรา 725 นะครับเมื่อบุคคล2คนหรือกว่านั้นต่างได้จำนองทรัพย์สินแห่งตนเพื่อประกันหนี้แต่รายหนึ่งรายเดียวนะครับอันบุคคลอื่นจะต้องชำระและไม่ได้ระบุลำดับไว้ผู้จำนองซึ่งได้เป็นผู้ชำระหนี้หรือเป็นเจ้าของทรัพย์สินซึ่งต้องบังคับจำนองนั้น ไม่มีสิทธิ์จะไล่เบี้ยเอาแก่ผู้จำนองคนอื่นๆต่อไปเป็นการระบุลำดับจำนองไว้นะครับมาตรา 726 นะครับเมื่อบุคคลหลายคนต่างได้จำนองทรัพย์สินแห่งตนเพื่อประกันหนี้แต่รายหนึ่งรายเดียวอันบุคคลอื่นจะต้องชำระและได้ระบุลำดับไว้ การที่ผู้รับจำนองยอมปลดหนี้ให้แก่ผู้จำนองคนหนึ่งนั้นย่อมทำให้ผู้จำนองคนหลังได้หลุดพ้นด้วยเพียงขนาดเท่าที่เขาต้องรับความเสียหายแต่การนั้น นะครับอันนี้เป็นกรณีที่ระบุลำดับจำนองไว้ ต่อไปเรามาดูกรณีที่ผู้จำนองหลุดพ้นความรับผิดนะครับ ตามมาตรา 727 ในมาตรา 727 ก็บัญญัติไว้ว่าในมาตรา 691 นะครับ 697 700 และ 701 นะครับให้นำมาใช้บังคับกับกรณีที่บุคคลจำนองทรัพย์สินเพื่อประกันหนี้อันบุคคลอื่นจะต้องชำระด้วยโดยอนุโลม นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องนำบทบัญญัติในว่าด้วยการค้ำประกันตามมาตรา 4 มาตรานี้นะครับมาบังคับใช้มาตรา 691 ก็เป็นกรณีที่เจ้าหนี้และลูกหนี้ตกลงลดจำนวนหนี้ลงนะครับมาตรา 697 นะครับก็จะเป็นกรณีที่เจ้าหนี้ทำให้ผู้ค้ำประกันไม่อาจเข้ารับช่วงสิทธิ์ได้แล้วก็มาตรา 700 ที่เราเรียนกันไปนะครับจะเป็นกรณีที่เจ้าหนี้ผ่อนเวลาให้แก่ลูกหนี้ส่วนมาตรา 701 นะครับเป็นกรณีที่ผู้ค้ำประกันขอชำระหนี้แต่เจ้าหนี้ไม่ยอมรับชำระหนี้นั่นเองตรงนี้จะทำให้ผู้จำนองหลุดพ้นความรับผิดนะครับเป็นข้ออ้างของผู้จำนองนะครับตรงนี้จำไปด้วยนะครับ เห็นไหมครับว่าในเรื่องจำนองนะครับจะเกี่ยวข้องกับค้ำประกันด้วยนะครับมันจะเกี่ยวข้องกันเวลาออกข้อสอบเนี่ยอาจจะมาเกี่ยวพันกันนะครับเราจะต้องนำมาตรา 727 นะครับมาบังคับใช้นะครับมาเชื่อม ในบทบัญญัติว่าด้วยการค้ำประกันนั่นเองต่อไปมาตรา 733 นะครับมาตราสำคัญเป็นเรื่องความรับผิดของผู้จำนองที่เป็นบุคคลที่3นะครับก็คือกรณีที่บุคคลที่3นะครับเอาทรัพย์สินของตนเอง มาจำนองเป็นประกันหนี้ของบุคคลอื่นนะครับบุคคลที่3หรือว่าผู้จำนองนะครับไม่ใช่ลูกหนี้ร่วมกับลูกหนี้ชั้นต้นนะครับ แม้ว่าในสัญญาเนี่ยจะระบุยอมรับว่าเป็นอย่างลูกหนี้ร่วมก็ตามซึ่งในสัญญาจำนองนั้นนะครับจะผูกพัน นะครับเฉพาะ ทรัพย์สินที่ได้ระบุไว้ในสัญญาจำนองเท่านั้นนะครับที่จะต้องผูกพันชำระหนี้แต่มันก็มีข้อยกเว้นอยู่นะครับซึ่งมาตรา 733 นะครับถ้าเอาทรัพย์จำนองหลุดและราคาทรัพย์สินนั้นมีประมาณต่ำกว่าจำนวนเงินที่ค้างชำระอยู่ก็ดีหรือถ้าเอาทรัพย์สินซึ่งจำนองออกขายตลาดใช้หนี้ได้เงินจำนวนสุทธิน้อยกว่าจำนวนเงินที่ค้างชำระนั้นอยู่ก็ดีเงินยังขาดอยู่เท่าใดลูกหนี้ไม่ต้องรับผิดในเงินนั้น นะครับลูกหนี้ไม่ต้องรับผิดในเงินนั้นซึ่งหลักของมาตรา 733 นะครับก็คือลูกหนี้ไม่ต้องรับผิดในส่วนที่ขาดนะครับแต่ว่าคู่สัญญาสามารถตกลงกันได้นะครับตั้งแต่ตอนทำสัญญาจำนองนะครับว่าสามารถที่จะตกลงกันเป็นอย่างอื่นได้ ก็คือจะต้องรับผิดในส่วนที่ขาดนั่นเองนะครับซึ่งข้อตกลงนี้มันเป็นข้อตกลงที่ ไม่ใช่ข้อตกลงที่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนนะครับคู่กรณีก็สามารถจะตกลงกันได้ทีนี้เรามาดูเรื่องสำคัญนะครับเรื่องการบังคับจำนองการบังคับจำนองมีแบ่งออกเป็น2วิธีด้วยกันนะครับวิธีที่1ก็คือการฟ้องบังคับจำนองตามมาตรา728นะครับและการให้ทรัพย์จำนองหลุดเป็นสิทธิ์นะครับตามมาตรา729นะครับในมาตรา728นะครับหลักของมันก็คือ เมื่อจะบังคับจำนองนะครับผู้รับจำนองจะต้องมีหนังสือบอกกล่าวไปยังลูกหนี้ก่อนว่าจะให้ชำระหนี้ภายในเวลาอันสมควรซึ่งต้องไม่น้อยกว่า60วัน นับแต่วันที่ลูกหนี้ได้รับคำบอกกล่าวนั้นครับถ้าลูกหนี้ละเลยไม่ปฏิบัติตามคำบอกกล่าวนะครับผู้รับจำนองจะฟ้องคดีต่อศาลเพื่อให้พิพากษาสั่งให้ยึดทรัพย์สินซึ่งจำนองและให้ขายทอดตลาดได้นะครับนี่เป็นหลักเกณฑ์นะครับถ้าจะฟ้องบังคับจำนองจะต้องมีหนังสือบอกกล่าวลูกหนี้ไม่น้อยกว่า60วันนับแต่วันที่ลูกหนี้ได้รับคำบอกกล่าวนั้นส่วนในวรรค2ในวรรค2จะเป็นกรณีที่ถ้าผู้จำนองซึ่งจำนองทรัพย์สินของตนไว้เพื่อประกันหนี้อันบุคคลอื่นจะต้องชำระนำทรัพย์สินมาจำนองนั่นเองนะครับผู้รับจำนองจะต้องส่งหนังสือบอกกล่าว ให้ผู้จำนองทราบภายใน15วันนับแต่วันที่ส่งหนังสือแจ้งให้ลูกหนี้ทราบในวรรค2หลักจะต่างกันนะครับผู้รับจำนองต้องส่งหนังสือบอกกล่าวให้แก่ผู้จำนอง นะครับภายใน15วัน นับแต่วันที่ส่งหนังสือแจ้งให้ลูกหนี้ทราบถ้าผู้รับจำนองมิได้ดำเนินการภายในกำหนดเวลานั้น15วันผู้จำนองหลุดพ้นความรับผิดหลุดพ้นเฉพาะอะไรครับหลุดพ้นเฉพาะดอกเบี้ยนะครับค่าสินไหมทดแทนซึ่งลูกหนี้ค้างชำระตลอดจนค่าภาระติดพันอันเป็นอุปกรณ์แห่งหนี้นั้นบรรดาที่เกิดขึ้นนับแต่วันที่พ้นกำหนดเวลา15วันดังกล่าว นะครับแต่ไม่ได้หลุดพ้นการชำระหนี้เงินต้นนะครับหลุดพ้นเฉพาะดอกเบี้ยและค่าสินไหมทดแทนเท่านั้นต่อไปมาตรา729นะครับเป็นกรณีที่บังคับจำนองโดยฟ้องเอาทรัพย์สินซึ่งจำนองหลุดเป็นสิทธิ์ ในมาตรา729นะครับก็จะมี2อนุด้วยกันนะครับ อนุที่1ก็คือกรณีที่ลูกหนี้ได้ขาดส่งดอกเบี้ยมาแล้วเป็นเวลา5ปี และตามอนุ2นะครับผู้รับจำนองแสดงให้เป็นที่พอใจแก่ศาลแล้วว่าราคาทรัพย์สินนั้นน้อยกว่าจำนวนเงินที่ค้างชำระ นะครับตรงนี้ท่องหลักเกณฑ์ไปนะครับ ต่อไปหัวข้อสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของความระงับสิ้นไปของสัญญาจำนอง นะครับอันจำนองย่อมระงับสิ้นไปนะครับมี6อนุด้วยกันนะครับอนุที่1ก็คือหนี้ประกันระงับสิ้นไปมิใช่เหตุอายุความนะครับอันที่2ปลดจำนองด้วยหนังสือนะครับอนุ3เมื่อผู้จำนองหลุดพ้น นะครับอนุ4เมื่อถอนจำนองอนุ5เมื่อขายทอดตลาดทรัพย์สินซึ่งจำนองโดยคำสั่งศาล อนุ6เมื่อเอาทรัพย์จำนองหลุดในอนุ1นะครับหนี้ประกันระงับสิ้นไปไม่ใช่เหตุอายุความนะครับความหมายของมันก็คือเมื่อหนี้ประธานขาดอายุความนะครับผู้จำนองก็ยังคงต้องรับผิดตามสัญญาจำนองอยู่นั่นเองตามมาตรา745มาตรา745บัญญัติว่าผู้รับจำนองจะบังคับจำนองแม้เมื่อหนี้ที่ประกันนั้นขาดอายุความแล้วก็ได้นะครับแต่จะบังคับเอาดอกเบี้ยที่ค้างชำระในการจำนองเกินกว่า5ปีไม่ได้นั่นเองจะต้องเป็นการปลดจำนองให้แก่ผู้จำนองด้วยหนังสือเป็นสำคัญนะครับตรงนี้ไม่มีอะไรมากเมื่อผู้จำนองหลุดพ้นก็เป็นกรณีที่เราเพิ่งเรียนกันไปเมื่อกี้นะครับ ต่อไปอนุ4นะครับเมื่อถอนจำนองก็คือสัญญาจำนองจะระงับสิ้นไปเมื่อมีการถอนจำนองนั่นเองนะครับ อนุ5เมื่อขายทอดตลาดทรัพย์สินซึ่งจำนองโดยคำสั่งศาล ซึ่งการขายทอดตลาดทรัพย์สินจำนองตามคำสั่งศาลนะครับมันก็เกิดขึ้นจากการบังคับจำนองนั่นเองนะครับอนุ6นะครับเมื่อเอาทรัพย์จำนองหลุดตามมาตรา729ในส่วนของเนื้อหาจำนองนะครับก็มีมาตราสำคัญประมาณนี้นะครับเดี๋ยวบทต่อไปเราจะมาฝึกทำข้อสอบ2ข้อกันนะครับในเรื่องของกู้ยืมค้ำประกันแล้วก็จำนองนะครับแล้วเจอกันในบทหน้าครับ